คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้องมีแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ มัดรวมทุกลาวนะคะงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนเมษามาฝากนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรวัดดวงเนาะแล้วก็เลขชุดสามตัวนะคะรวมในคลิปเดียวกันเลยเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่หกกันก่อนนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงต้องให้เด่นที่หกและสามนะคะวิ่งหกรูดสามนะคะเพื่อนๆลาว ลาวสตาร์นะคะออก แปดหนึ่งสองนะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้าเนาะหนึ่งสองเราไม่เข้านะคะแล้วก็สามเก้านะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดสามนะคะ ก็จะเข้าสามเก้านะคะเพื่อนๆส่วนลาวจำปาสักนะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆเนาะ หกศูนย์นะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆเลยหกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ อันนี้ต้องให้กันที่เลขศูนย์นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับ ส่วนลาวทีวีนะคะก็หกศูนย์ตรงนี้นะคะก็เข้านะคะตรงๆเหมือนกันเนาะแล้วก็ห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ท่านไหนที่ตามสูตรวัดดวงนะคะปังทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆส่วนลาว เอช ดี นะคะสอง สี่ ห้านะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะแล้วก็เจ็ด แปดก็ไม่เข้านะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะ สาม หนึ่ง ศูนย์นะคะเข้าเป็นตัวกลับค่ะ ส่วนสามห้านะคะเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสามก็เข้าอยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็ปังสุดๆเลยนะคะ สุดวัดดวงวันนี้เนาะสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตามต้องดีใจด้วยเนาะแล้วก็ลาว วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆหก แปด หนึ่งอันนี้ไม่เข้านะคะ แล้วก็หนึ่งหกนะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะแปดหนึ่งไม่เข้าเนาะไปเข้าสุดในตารางนะคะแล้วก็สี่หนึ่งก็ไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะ เรามาตามกันต่อของวันที่เจ็ดนะคะ เลขเด่นจะเป็นเลข เลขหก กับเลขห้านะคะ เลขหกจะมีหกศูนย์นะคะเพื่อนๆ หกสอง หกสาม หกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะส่วนเลขห้านะคะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ตัวสุดท้ายก็คือห้าเก้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสามนะคะ มี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ดนะคะตัวสุดท้ายก็คือสามเก้านะคะเพื่อนๆสำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขหกรูดเลขห้านะคะแล้วเรามาดูชุดเลขสามตัวกันต่อนะคะ ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เราเข้าตัวกลับลาวสตาร์ชุดสามตัวนะคะต้องดีใจกับเพื่อนๆที่ถูก ด้วยนะคะแล้วก็เราก็ยังไม่หยุดปังนะคะเพื่อนเราเข้าตรงๆนะคะ ลาวจำปาสักค่ะเพื่อนๆเราแตกสามตัวตรงนะคะเพื่อนๆศูนย์หกศูนย์นะคะลาวจำปาสักเราแตกสามตัวตรงๆค่ะเพื่อนๆเรายังไม่หยุดปังนะคะเราจะปังต่อเนื่องเนาะ เรามาดูชุดเลขสามตัวลาวสตาร์นะคะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะเพื่อนๆมาเริ่มดูชุดแรกกันเลยค่ะ ศูนย์เก้าสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเก้าแปด สองเก้าศูนย์ สองเก้าแปด สามแปดหนึ่ง สี่สามเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ชุดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเก้าห้าหนึ่งนะคะแล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะเน้นย้ำไว้ตลอดอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย